สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงนักแสดงสาวสวยทางช่องเจ็ดซึ่งก็ถือว่าเป็นนางเอกรุ่นกลางค่ะและเมื่อนางเอกตัวท็อปของช่องออกไปเป็นนักแสดงอิสระแล้วเนี่ยพวกเธอก็ขึ้นแท่นเป็นนางเอกแถวหน้าของทางช่องแทนรุ่นพี่ที่ออกไปได้เลยค่ะ ซึ่งนางเอกที่อยู่ในเจนเดียวกันนะคะก็จะมีเปรี้ยวทัศนียา นาวทิสานาฏ ทับทิมอัญรินทร์ ฐิสาวริษฐิสา และจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามาในรุ่นเดียวกันก็จะมีเซฟฟานี่ด้วยนะคะในความรู้สึกของแม่อ้อยนะคะแต่ว่าตอนนี้เซฟขอพักงานแสดงไว้ก่อนนะคะเพราะว่ายังโฟกัสที่งานเทรนเนอร์ฟิตเนสของเธอนะคะ และแม่อ้อยก็ยังมองว่ายังมีเจนใหม่อีกคนนึงนะคะที่เข้าวงการมาหลังรุ่นพี่ที่กล่าวมาแล้วนะคะแต่สำหรับผลงานที่ผ่านมาของมุกดาหลายต่อหลายเรื่องนะคะก็มีความโดดเด่นไม่แพ้รุ่นพี่เลยค่ะแม่อ้อยมองว่ามุกดาก็น่าจะเป็นอีกคนนึงนะคะที่อาจจะมายืนแถวหน้าได้เหมือนกันค่ะ เรามาดูในส่วนของฐิสาวริษฐิสากันบ้างนะคะตอนนี้ฐิสาก็ยังมีสัญญาอยู่กับทางช่องอยู่นะคะก็น่าจะเหลืออีกประมาณสองปีค่ะและก็มีข่าวแว่วๆมาค่ะว่าฐิสาเนี่ยรับละครไปแล้วสองเรื่องค่ะแล้วก็รอเปิดกล้องปีหน้าค่ะซึ่งสองเรื่องที่ฐิสารับเล่นเนี่ยเป็นบทบาทใหม่ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนค่ะรับประกันความแซ่บสุดชีวิตเลยค่ะเรื่องหนึ่งประกบกับมิกทองระยะนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งต้องไปลุ้นกันค่ะว่าจะได้มาประชันบทบาทกับใครค่ะ ในส่วนของนาวทิสานานะคะก็เป็นนางเอกสาวสวยหน้าหวานอีกคนนึงนะคะที่ถือว่าอยู่ในเจนเดียวกันค่ะและก็เพิ่งต่อสัญญากับทางช่องไปไม่นานมานี้เองนะคะและตอนนี้ล่าสุดละครเรื่องแม่เบี้ยของเอสุภชัยก็ปิดกล้องไปแล้วด้วยนะคะก็เตรียมออกอากาศน่าจะได้ชมกันต้นปีหน้าค่ะ ก็มารอติดตามกันต่อนะคะในส่วนของบทบาทแม่ขลาที่นาวเล่นในเรื่องแม่เบี้ยเนี่ยจะแซ่บขนาดไหนค่ะกับอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องวงเวียนหัวใจก็น่าจะได้ชมกันต้นปีหน้าเช่นเดียวกันค่ะยังไงก็รอติดตามชมกันอีกทีนะคะถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะและนอกจากงานละครสองเรื่องที่รอการออกอากาศแล้วนะคะก็ยังมีผลงานเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าของ เจ เค เอ็น อีกด้วยนะคะก็ถือว่านาวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งนักแสดงคุณภาพที่ฝีมือการแสดงพัฒนาไปอย่างมากเช่นกันค่ะอย่างล่าสุดการันตีฝีมือระดับเอเชียมาแล้วนะคะกับรางวัลเอเชียนทีวีอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบสี่ นะคะสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากละครเรื่องนางร้ายค่ะ ในขณะที่เปรี้ยวทัศนียาค่ะก็ถือว่าเข้ามาไล่เลี่ยกันกับนาวซึ่งก็ถือว่าเป็นเจนเดียวกันค่ะตอนนี้นะคะเปรี้ยวก็ต่อสัญญากับทางช่องเป็นเวลาสามปีค่ะกับผลงานล่าสุดที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ก็คือละครเรื่องล่าท้าชนค่ะอย่างเปรี้ยวนี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกนักแสดงคนหนึ่งค่ะที่ผ่านการแสดงมาแทบจะทุกบทบาทเหมือนกันนะคะทั้งบทร้ายอารมณ์ร้อนบทคนที่มีปัญหาทางจิตหรือบทนางเอกนิสัยดีเรียบร้อยหรือแม้แต่บทดราม่าและก็ละครบู๊แอคชั่นก็ผ่านฝีมือการแสดงมาแล้วแทบจะทั้งสิ้นค่ะ ก็นับได้ว่าเป็นนักแสดงอีกคนนะคะที่มากความสามารถเหมือนกันค่ะ และสาวสวยอีกคนนึงนะคะก็คือทับทิมอัญรินทร์ค่ะก็ถือว่าอยู่ในเจนเดียวกันนะคะทับทิมเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักแสดงอีกคนนะคะที่ฝีมือการแสดงไม่ได้เป็นรองใครเลยค่ะกับผลงานการแสดงที่ผ่านมานับไม่ถ้วนนะคะไม่ว่าจะเริ่มจากการเป็นนักแสดงรับเชิญบ้างเป็นตัวรองบ้างหรือเป็นนางเอกก่อนข่าวมาแล้วหรือแม้แต่รับบทเป็นแม่มาแล้วก็ตามค่ะอย่างรับบทเป็นกำไลจากละครเรื่องอกธรณีค่ะเธอก็ทำได้ดีนะคะแม้แต่ละครแนวบู๊แอคชั่นนะคะหรือบทร้ายๆอย่างเรื่องบ่วงสบายก็ตีบทแตกมากๆเลยนะคะจนเรื่องนี้นะคะที่ทำให้ทับทิมอัญรินเนี่ยได้รับรางวัลเอเชียนทีวีอวอร์ดครั้งที่ ยี่สิบสี่ สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากละครเรื่องบ่วงสบายค่ะสำหรับผลงานปัจจุบันของทับทิมนะคะก็คือเป็นซีรีส์ไวรัสไวเลิฟตอนนักรบชุดขาวมาประกบคู่กับบิววรพลค่ะโดยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า และก็ละครเรื่องทะเลเดือดและก็เรื่องหลงกลิ่นจันทร์ค่ะซึ่งทั้งสามเรื่องที่กล่าวมาของทับทิมนะคะก็เป็นบทบาทที่แตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับแฟนๆที่คิดถึงสาวทับทิมนะคะก็อดใจรอสักนิดนะคะคิดว่าปีหน้าได้ชมกันให้หายคิดถึงไปเลยค่ะ และสาวน้อยอีกคนนึงนะคะที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในเจนเดียวกันกับรุ่นพี่ที่กล่าวมาอย่างสาวมุกดานรินทร์รักนะคะและล่าสุดค่ะเจ้าตัวก็ได้ต่อสัญญากับทางช่องเพิ่มอีกเป็นเวลาห้าปีค่ะก็ถือว่าติดตามผลงานกันอย่างยาวๆไปเลยค่ะและนี่ก็เป็นความรู้สึกโดยส่วนตัวของแม่อ้อยนะคะว่าในส่วนของสาวมุกดาเนี่ยที่เข้าวงการมาไม่นานและละครแต่ละเรื่องที่ผ่านมาของสาวมุกดาก็เป็นละครที่เรียกได้ว่าปังและมีคนพูดถึงเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วค่ะเล่นกับพระเอกคนไหนเคมีก็มาตลอดเลยค่ะอย่างปีที่แล้วนะคะเล่นละครเรื่องมัทุรุโลกันคู่กับไมค์ภัทรเดชก็ถือว่าปังมากๆนะคะเรตติ้งสูงถึง สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เลยค่ะส่งผลให้แฟนๆเนี่ยเรียกร้องอยากจะให้ทั้งคู่เนี่ยมาเล่นด้วยกันอีกครั้งช่องก็นำคู่จิ้นมุกไม้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมาประกบคู่กันอีกครั้งในละครเรื่องคู่แค้นแสนรักของค่ายโพลิพัทค่ะต้นปีหน้าน่าจะได้ชมกันค่ะและมาถึงปีนี้นะคะกับเรื่องที่โดดเด่นมากๆอย่างเรื่องโซ่เวรีที่ประกบคู่กับเข้มหัสวีนะคะก็ถือว่าปังแบบสุดๆไปเลยค่ะและเมื่อแฟนๆเรียกร้องอยากจะเห็นทั้งคู่มาเล่นด้วยกันอีกครั้งทางช่องก็นำทั้งคู่มาประกบคู่กันอีกเป็นละครแนว comedy เรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซค่ะซึ่งก็กำลังถ่ายทำอยู่ในขณะนี้นะคะและถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดปีหน้าอาจจะได้ชมกันค่ะและนอกจากละครเรื่องคู่แค้นแสนรักและก็เขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซแล้วเนี่ยมุกดาก็ได้ถูกวางตัวละครไว้อีกเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งมาประกบคู่กับโก้วศินนะคะปีหน้ารู้กันค่ะว่าเป็นเรื่องอะไร แต่มีข่าวคร่าวๆมานะคะว่าเรื่องนี้มุกดาเล่นเป็นฝาแฝดด้วยค่ะ ซึ่งแฟนๆก็ไปลองเดาเล่นๆกันนะคะว่าน่าจะเป็นเรื่องอะไรค่ะ แต่ถ้าให้แม่อ้อยเดาเล่นๆนะคะ โดยส่วนตัวแม่อ้อยเดาว่าอาจจะมาลงที่เรื่องเหลี่ยมรักก็ได้ค่ะ เพราะอย่างที่แม่อ้อยเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะคะว่าแนวโน้มที่ทางช่องจะนำมารีเมคใหม่ หนึ่งในนั้นก็เป็นเรื่องเหลี่ยมรักค่ะ เพราะว่านางเอกเป็นฝาแฝดกันค่ะ ก็คือฟ้ากับตะวันค่ะ ซึ่งเวอร์ชันที่แล้วนะคะ แสดงโดยขวัญอุสามณีค่ะ เล่นเอาไว้ดีมากๆเลยนะคะ และสมมุติว่าถ้ามุกดาได้ลงเรื่องนี้จริงๆเนี่ยคิดว่าเอาอยู่ค่ะ ด้วย character รูปร่างหน้าตาค่ะ มีความคมเข้มคล้ายๆกับขวัญเหมือนกันนะคะ อันนี้มโนโดยส่วนตัวของแม่อ้อยนะคะ ถ้าผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เป็นการมโนเท่านั้นเองค่ะ ถ้าใครคิดต่างอย่างไรก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะคะ และนี่ก็เป็นอีก ห้า นางเอกสาวสวยทางช่องเจ็ดนะคะ ที่เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีผลงานที่โดดเด่นกันทุกคน และฝีมือการแสดงก็เรียกได้ว่าเป็นนางเอกแถวหน้าของทางช่องได้อย่างสบายเลยค่ะ โอเคค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ